Oh, I just feel like we can go on forever. Come on, do me a favor. Stay a little while. Messing up like a deadly falling. When the last fall, you come and pick me up. I owe you like a thousand times.
เมื่อลิตามาถึงโรงเรียน เธอก็มานั่งคุยกับเพื่อนๆ เกี่ยวกับการสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัย รวมไปถึงเรื่องของหนุ่มๆ ที่พวกเธอแอบชอบ หรือว่ากำลังแอบคบหาดูใจกันอยู่ เพื่อนๆก็สอบถามลิตาว่า คนที่เธอกำลังคบอยู่เป็นยังไงบ้าง เด็กสาวก็ตอบเพื่อนไปว่าเลิกกันไปแล้ว เพื่อนๆต่างก็ตกใจกันใหญ่ว่าทำไมเลิกกันเร็วจัง เธอก็ได้แต่ยิ้มและไม่ได้เอ่ยอะไรออกมา แต่เพื่อนคนหนึ่งของเธอก็ถามเธออีกว่า เธอและแฟนเก่าเคยจูบกันไหม ลิตาตอบไปว่าไม่มีทาง แม้แต่การจับมือก็ยังไม่เคย ก่อนที่เพื่อนอีกคนหนึ่งจะพูดขึ้นมาว่า ดีแล้วล่ะ เพราะว่าการจูบครั้งแรกของเราควรจะเกิดขึ้นกับคนที่เรารักเขาจริงๆ ไม่ใช่จะจูบกับใครก็ได้ เมื่อได้ฟังที่เพื่อนพูดออกมาแบบนั้น สีหน้าและแววตาของเธอก็เปลี่ยนไป เธอหวนไปนึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืน เพราะจูบแรกของเธอถูกคารินขโมยไปแล้ว เย็นวันนั้น ลิตาก็ชวนเพื่อนๆมาทำการบ้านและติวหนังสือที่บ้านกัน หนึ่งในนั้นเป็นเพื่อนชายที่สนิทกับเธอมาตั้งแต่เด็ก เขาชื่อตะวัน ตะวันเป็นเด็กผู้ชายที่ตัวสูง หน้าตาดี รูปหล่อ เป็นนักกีฬาบาสเกตบอลของโรงเรียน แถมยังเรียนเก่งอีกต่างหาก ถึงแม้เขาจะเป็นเพื่อนสนิทกับลิตามานาน แต่เขาก็รู้สึกกับลิตามากกว่าความเป็นเพื่อน เขาแอบชอบลิตามานานแล้ว แต่ก็ไม่กล้าที่จะบอกเธอว่าเขารู้สึกกับเธออย่างไร เพราะเขากลัวว่าถ้าเขาบอกเธอไป ความเป็นเพื่อนของเขากับเธอก็จะไม่เหมือนเดิม เขากลัวจะเสียเธอไปนั่นเอง เลยได้แต่เก็บความรู้สึกนั้นเอาไว้คนเดียว ในขณะที่ทุกคนกำลังตั้งหน้าตั้งตาทำการบ้านกันอยู่นั้น ประตูบ้านก็ถูกเปิดออก พร้อมกับเสียงที่เอ่ยมาว่า กลับมาแล้วค่ะ ก่อนที่ทุกคนจะหันไปที่เสียงนั้นพร้อมๆกัน เมื่อคารินเปิดประตูเข้ามา เธอก็ต้องชะงักไปชั่วขณะ พร้อมกับส่งรอยยิ้มไปให้ลิตาและกลุ่มเพื่อนๆของเธอ ซึ่งประกอบไปด้วยเด็กสาวสองคน และเด็กหนุ่มอีกหนึ่งคน เด็กสาวสองคนหันไปคุยกันเบาๆว่า พี่สาวของลิตาดูสวยเอามากๆ หุ่นสวย แถมยังสูงเหมือนกับนางแบบ ตาคม ยิ้มก็สวย คารินเดินเข้ามาใกล้ๆกลุ่มเด็กสาว ก่อนจะเอ่ยออกไปว่า เดี๋ยวพี่เสิร์ฟน้ำและของว่างให้นะคะ ยังไม่ทันที่คารินจะเดินเข้าไปในห้องครัว ลิตาก็รีบลุกขึ้นมาแล้วบอกไปว่า ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวทำเอง ก่อนจะเดินเข้าไปในห้องครัว ตะวันรีบลุกตามลิตาเข้าไปในครัวเพื่อเป็นลูกมือ เมื่อคารินเห็นดังนั้น เธอก็เดินมานั่งใกล้ๆกับเพื่อนอีกสองคนที่เหลือของลิตา ที่กำลังนั่งทำการบ้านกันอยู่ เธอแอบมองลิตาและตะวันคุยกันอย่างสนิทสนม ทั้งสองหยอกล้อกันในระหว่างที่กำลังเตรียมน้ำชาและของว่างอยู่ในห้องครัว กิริยาท่าทางของตะวันดูเหมือนจะสนิทสนม และรู้จักสิ่งของต่างๆที่อยู่ในบ้านของลิตาเป็นอย่างดี เพื่อนสาวคนหนึ่งของลิตาเอ่ยถามคารินว่า พี่เรียนอยู่ปีไหนคะ คารินตอบไปว่าเธอเรียนอยู่ปีสี่ คณะนิเทศศาสตร์ สาขาเทคโนโลยีและการถ่ายภาพ เมื่อเด็กสาวทั้งสองได้ยินดังนั้น ต่างก็รู้สึกชื่นชมและตื่นเต้นกับสิ่งที่ได้ยิน พี่เขาหน้าตาสวยแล้วยังเก่งอีกต่างหาก แล้ววันนี้พี่ไม่ไปเรียนหรอคะ เป็นเด็กสาวอีกคนที่เอ่ยถามขึ้นมา ช่วงนี้พี่ต้องทำโปรเจกต์ส่งอาจารย์ค่ะ เลยไม่ได้เข้ามหาวิทยาลัย และพี่ก็ทำงานพิเศษไปด้วย เป็นผู้ช่วยตากล้องน่ะ เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ คารินเอ่ยตอบ พร้อมกับส่งยิ้มไปให้เด็กสาวทั้งสอง พี่ทำงานเป็นผู้ช่วยตากล้องด้วยหรอคะ แสดงว่าพี่ต้องถ่ายรูปเก่งแน่ๆเลย พี่ยังต้องเรียนรู้อีกเยอะค่ะ ยังไม่เก่งเท่าไหร่ ทันใดนั้นเอง ตะวันก็เดินออกมาจากห้องครัว พร้อมกับเอ่ยออกมาว่า เมื่อวันก่อน ผมเดินมาส่งลิตาที่บ้าน เห็นพี่กับผู้ชายตัวสูงๆ หล่อมากๆคนหนึ่งมาส่งพี่เขาที่บ้านด้วย เขาดูหล่อ เท่ สมาร์ทเหมือนลูกครึ่งเลย แฟนของพี่เขาต้องเป็นหนุ่มลูกครึ่งสเปนแน่ๆ ตะวันพูดคุยกับสองสาวเล่าเป็นตุเป็นตะในวันที่เขาเห็นคาริน และเจ้านายหนุ่มของเธอที่เธอทำงานเป็นผู้ช่วยมาส่งที่บ้าน โดยที่คารินยังไม่มีโอกาสได้ตอบรับหรือปฏิเสธอะไรเลย แถมตะวันยังหันไปคุยกับเพื่อนผู้หญิงสองคนอีกว่า พี่รูปหล่อคนนั้นน่ะดูเหมาะสมกับคารินมากๆเลยนะ สองสาวเมื่อได้ยินดังนั้นก็รู้สึกชื่นชมและก็ยิ้มเขินเป็นการใหญ่ ส่วนลิตาที่กำลังยกของว่างมาเสิร์ฟเพื่อนๆของเธอ เมื่อได้ยินในสิ่งที่เพื่อนๆคุยกับคาริน ก็มีสีหน้าไม่พอใจ และดวงตาก็เหม่อลอยออกไปที่หน้าต่าง พร้อมกับคิดในใจว่า แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเธอเมื่อคืน มันคืออะไร คารินเป็นคนประเภทไหนกันแน่ ในเมื่อมีแฟนอยู่แล้ว ทำไมถึงมาจูบเธอเมื่อคืนล่ะ คืนนั้นเอง ลิตาเก็บความสงสัยเอาไว้ในใจไม่ไหว เมื่อเธอจัดการธุระส่วนตัวเสร็จเรียบร้อย ก็เดินมาที่ห้องของคาริน เธอยืนลังเลอยู่หน้าห้องสักพัก พร้อมกับคิดในใจว่า จะเคาะหรือไม่เคาะดี ทันใดนั้นเอง คารินก็เดินมาที่ห้อง แล้วก็เห็นลิตากำลังยืนจดจดจ้องจ้องอยู่หน้าห้องของเธอ หญิงสาวเดินเข้าไปใกล้ ก่อนจะเอ่ยถามออกไปว่า มีอะไรกับพี่หรือเปล่าคะ ลิตารีบถอยห่างออกจากคารินทันที ใจของเธอเต้นตึกตักไม่เป็นจังหวะ เมื่อได้กลิ่นหอมอ่อนๆ ผสมกับกลิ่นเหงื่อของคนที่เดินเข้ามาใกล้เธอ เพราะคารินเพิ่งกลับมาจากการออกกำลังกาย ใบหน้าของเธอเลยเต็มไปด้วยเหงื่อที่ผุดขึ้นมาตามร่างกาย เสื้อที่เธอใส่เป็นเสื้อกล้ามตัวหลวม ที่เผยให้เห็นต้นคอและช่วงไหล่กว้าง ที่มีเหงื่อเกาะประปราย และไหลมาตามไรผมและต้นคอ ยิ่งมองยิ่งทำให้ลิตามือไม้สั่น ก่อนจะก้มหน้าหลบสายตาคมคู่นั้น คารินเปิดประตูห้องเข้าไปก่อน และหันมาถามลิตาว่า จะเข้ามาไหมคะ รอพี่แป๊บหนึ่งนะ พี่ขอเปลี่ยนชุดออกกำลังกายนี้ก่อน หญิงสาวเดินไปที่ตู้เสื้อผ้า แล้วหยิบผ้าขนหนูออกมาพันรอบกาย พร้อมกับถอดชุดกีฬาของเธอออก ซึ่งเผยให้เห็นแผ่นหลังอันเซ็กซี่และต้นขาที่เรียวสวยคู่นั้น ลิตาเมื่อเข้ามาข้างใน เธอก็ได้แต่ยืนพิงประตูห้อง พร้อมกับแอบมองคารินที่กำลังเปลี่ยนชุดออกกำลังกายอยู่ เธอมองไล่ตั้งแต่ขายาวเรียวสวยไล่ขึ้นมาตามต้นขา โชว์ให้เห็นแผ่นหลัง ที่เต็มไปด้วยเหงื่ออย่างไม่ละสายตา เด็กสาวรู้สึกหวั่นไหวกับสิ่งที่เห็น แถมใจก็ยังเต้นแรงขึ้นมาอีก เธอยืนพิงประตูอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งคารินเดินมานั่งที่ปลายเตียง พร้อมกับผ้าเช็ดตัวพันรอบกาย และเอ่ยขึ้นมาว่า พี่ขอโทษที่ทำให้รอนะคะ ลิตาจ้องมองหน้าคารินอย่างไม่ละสายตา และถามออกมาว่า พี่คิดอะไรอยู่เมื่อคืน หญิงสาวทำหน้างง ก่อนจะเลิกคิ้วเป็นเชิงคำถาม ลิตาพูดด้วยน้ำเสียงที่โกรธและสั่นเครือ ก็เรื่องที่มันเกิดขึ้นเมื่อคืน จำไม่ได้หรือไง พี่จูบทุกคนที่เจอหน้าเลยเหรอ ในเมื่อพี่มีแฟนอยู่แล้ว พี่ทำไปทำไม พี่ยังไม่มีแฟนนะ นั่นไม่ใช่แฟนของพี่นะคะ คารินพูดออกมาพร้อมแววตาที่เป็นกังวล เธอรู้สึกเสียใจ ฉันไม่เชื่อพี่หรอก พี่กับผู้ชายคนนั้นดูสนิทสนมกัน เขามาส่งพี่แทบจะทุกวัน พี่นี่โกหกไม่เนียนเลยนะ ลิตาตะโกนออกมาอย่างโมโห ก่อนจะรีบวิ่งออกจากห้อง และปิดประตูเสียงดังตามหลังโครม คารินไม่มีโอกาสที่จะได้อธิบายให้อีกคนฟัง เธอได้แต่นั่งมองตามหลังอีกฝ่าย สายตาดูเป็นกังวลเอามากๆ และรู้สึกไม่สบายใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น โอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจและพูดคุยกับลิตา ยิ่งดูริบหรี่เหลือเกิน หญิงสาวได้แต่ถอนหายใจออกมาเบาๆ วันนี้คารินแวะเข้าไปช่วยงานแพทริกที่สตูดิโอของเขา นอกจากที่เธอจะเรียนด้านการถ่ายภาพแล้ว เธอยังทำงานพาร์ทไทม์เป็นผู้ช่วยของแพทริกเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในงานด้านถ่ายภาพ เพราะเธอแอบชื่นชมผลงานของแพทริกมานาน เธอชอบวิธีการถ่ายภาพของเขาที่สื่อออกมาได้อย่างมีความหมาย เมื่อถึงเวลาเลิกงาน คารินก็ช่วยแพทริกเก็บอุปกรณ์ถ่ายภาพต่างๆ หลังจากที่ลูกค้าคนสุดท้ายเดินออกจากสตูดิโอไป แพทริกหันมาพูดกับคารินว่า เดี๋ยวเย็นนี้ผมแวะไปส่งที่บ้านนะครับ แล้วครอบครัวใหม่เป็นยังไงบ้าง ปรับตัวได้หรือยัง มันคงดูแปลกเนอะ กับการที่ได้ย้ายเข้าไปอยู่กับครอบครัวใหม่ การปรับตัวก็คงจะยากใช่ไหมครับ แพทริกชวนคารินคุยหลังจากทำงานเสร็จ หญิงสาวมองหน้าอีกคนก่อนจะเอ่ยถามว่า คุณหมายความว่ายังไงคะ ผมไม่ค่อยเห็นคุณแสดงความรู้สึกใดๆออกมาเลย หลังจากที่คุณย้ายเข้าไปอยู่บ้านหลังนั้นมาสักพัก น้องสาวต่างมารดาของคุณเป็นไงบ้าง เข้ากันได้ดีไหม เธอชื่อลิตาใช่ไหมครับ คุณจำได้ไหม วันที่ผมไปส่งคุณที่บ้าน ในขณะที่เรากำลังขนอุปกรณ์ลงจากรถ ลิตาและเพื่อนชายของเธอก็เดินมาเจอพวกเราเข้า เธอไม่เอ่ยคำทักทายใดๆกับคุณเลย แต่กลับมึนตึง แล้วก็เดินผ่านคุณเข้าบ้านอย่างไม่ใยดี คารินได้แต่ยิ้มและเอ่ยออกมาว่า เธอก็น่ารักดีนะคะ หญิงสาวเป็นคนที่พูดน้อย เงียบขรึม และเก็บอารมณ์ เธอไม่ค่อยแสดงสีหน้าอารมณ์ใดๆออกมา ให้ผู้คนได้เห็นมากนัก แต่เธอจะแสดงอารมณ์ความรู้สึกต่างๆ ผ่านทางแววตาของเธอเท่านั้น ซึ่งมันทำให้แม้แต่แพทริกเองก็ไม่สามารถคาดเดาอ่านอารมณ์ความรู้สึกของคารินได้เลย เมื่อเห็นคารินไม่ได้เอ่ยอะไรออกมาอีก เขาก็เปลี่ยนเรื่องคุย ถ้างั้นเราเตรียมตัวกลับบ้านกันเถอะครับ เย็นวันนั้นลิตาบอกทุกคนว่าเธอรู้สึกไม่ค่อยสบาย จึงขอตัวขึ้นมาที่ห้องเพื่อทานยาและนอนพักผ่อน ไม่ขอทานอาหารเย็นด้วย ทำให้คารินอดเป็นห่วงไม่ได้ เมื่อทานอาหารเย็นเสร็จ หญิงสาวจึงขอตัวขึ้นมาดูลิตาที่ห้อง เธอเคาะห้องเบาๆและพูดออกมาว่า พี่ขอเข้าไปในห้องนะคะ ไม่มีเสียงตอบรับใดๆออกมาจากคนที่อยู่ข้างใน เธอจึงถือวิสาสะเปิดประตูเข้าไปในห้อง และเดินไปนั่งที่ขอบเตียง ซึ่งมีคนกำลังนอนอยู่ เจ้าของห้องเมื่อเห็นเป็นคาริน เธอก็รีบลุกขึ้นมานั่งทันที ก่อนที่จะขยับถอยห่างออกจากคนที่มาใหม่ ไม่สบายหรอคะ เป็นอะไรมากไหม คารินเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง ไปหาหมอไหม ส่วนทางด้านลิตาก็บอกว่าเธอไม่เป็นไร ก่อนที่จะก้มหน้าไปมองพื้นห้อง มีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า เกี่ยวกับพี่ใช่ไหมคะ หญิงสาวเงยหน้าขึ้นมามองคนถามอย่างประหลาดใจ ก่อนจะตอบไปว่าไม่ใช่ เธอหันไปมองหน้าคนถามแล้วก็สำรวจไปทั้งตัวของอีกฝ่ายอย่างช้าๆ วันนี้คารินแต่งตัวแปลกตากว่าที่เคย เธอใส่เสื้อเชิ้ตคอกว้าง เผยให้เห็นช่วงไหล่ ไล่มาถึงต้นคอ ที่ดูสวยเซ็กซี่ แล้วมันทำให้คนที่แอบมอง ใจคอไม่สู้ดี ก่อนที่เธอจะเอ่ยออกมาว่า ช่างมันเถอะ ตอนนี้พี่ออกไปจากห้องฉันได้หรือยัง คารินไม่ได้เอ่ยอะไรออกมา เธอหันหน้าไปมองลิตาด้วยความเป็นห่วง และขยับเข้าไปใกล้ จ้องมองหน้าอีกฝ่ายอย่างไม่ละสายตา พร้อมกับใช้มือข้างหนึ่ง เชยคางของลิตาให้หันมาสบสายตาคมของเธอ หญิงสาวรู้สึกตกใจ พร้อมกับพยายามที่จะสะบัดหน้าหนีจากมือของอีกฝ่าย แต่ก็ไม่เป็นผล ยิ่งเธอสะบัดหน้าหนี มันยิ่งทำให้อีกฝ่าย ใช้มือทั้งสองข้าง ประคองใบหน้าของเธอ ไม่ให้หันหน้าหนีสายตาคมคู่นั้นไปไหน เธอไม่กล้า ที่จะสบสายตาของอีกฝ่าย เพราะสายตาคมคู่นั้นที่มองมายังเธอ มันทำให้ใจของเธอสั่นไหว และยากที่จะควบคุมความรู้สึกภายใน พี่จะหยุดมองได้หรือยัง ปล่อยมือจากใบหน้าของฉันได้แล้ว แต่คารินหาได้สนใจไม่ กลับก้มหน้าลงไปหาอีกฝ่ายช้าๆ และพูดว่า ถ้าเราไม่ยอมให้โอกาสพี่ได้ปรับความเข้าใจ และยอมพูดคุยกับพี่ดีๆ พี่จะจูบเราอีกครั้งแน่ๆ เมื่อได้ฟังคำขู่ของคนเป็นพี่ นั่นยิ่งทำให้ลิตาเริ่มกลัวขึ้นมา เธอเลยเอ่ยออกมาว่า ก็ได้ก็ได้ก็ได้ ยอมแล้วยอมแล้ว ปล่อยมือได้หรือยังล่ะ คนบ้า เมื่อคารินได้ยินเสียงเจ้าของห้องเอ่ยออกมา เธอก็ยิ้มออกมาอย่างพอใจ ก่อนจะยอมปล่อยมือออกจากใบหน้าของอีกฝ่าย เจ้าของห้องหันไปมองหน้าของอีกคนอย่างค้อนๆ ส่วนคนที่ถูกมองก็ยิ้มหวานยียวนส่งมาให้ เมื่อลิตาเห็นท่าทีของคนเป็นพี่ เธอก็จนหนทางที่จะหลบเลี่ยงได้อีกต่อไป เธอถอนหายใจออกมาเบาๆ พร้อมกับเอ่ยออกมาว่า วันนี้ฉันทะเลาะกับอดีตเพื่อนชายมาน่ะ เขาพยายามมาง้อขอคืนดี เลยทำให้ฉันรู้สึกสับสน เพราะจริงๆแล้วมันก็เป็นความผิดของฉันนั่นแหละ ที่ทำให้เขาเกิดความเข้าใจผิด คิดว่าฉันแค่งอนเขาเท่านั้น แต่จริงๆแล้วฉันไม่ได้รู้สึกแบบนั้นกับเขา และไม่มีเยื่อใยอะไรหลงเหลือให้เขาอีกต่อไปแล้ว และสุดท้ายฉันก็หาทางออกไม่ได้ ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง มันเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก ฉันไม่อยากทำร้ายความรู้สึกของเขา และก็ไม่ได้อยากให้เขามีความหวังว่าฉันยังรักเขาอยู่ ตอนนี้ฉันคิดไม่ตก ไม่รู้จะทำยังไงดี คารินนั่งฟังลิตาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เธอฟังอย่างตั้งใจ เธอรู้สึกดีใจที่อีกฝ่ายยอมเปิดใจที่จะคุยกับเธอบ้าง เมื่อลิตาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นจบ เธอก็ได้ถามอีกฝ่ายออกไปว่า แล้วทำไมเราไม่พยายามอธิบายให้เขาฟัง เหมือนที่เราเล่าให้พี่ฟังล่ะ คนถูกถามเงยหน้าขึ้นมามองอีกฝ่ายอย่างแปลกใจ เธอสัมผัสได้ถึงแววตาที่แสดงถึงความจริงใจ และอ่อนโยนของอีกฝ่ายที่กำลังส่งมาให้เธอ พี่คิดว่าถ้าเรายอมพูดความจริง และบอกความรู้สึกจริงๆของเราให้เขาฟัง เขาน่าจะไม่ใช่คนที่ไม่มีเหตุผล และน่าจะยอมรับความจริงได้ ยิ่งถ้าเราปล่อยให้เรื่องผ่านไป โดยไม่พูดคุยและบอกความจริงกับเขา ปัญหาต่างๆก็จะคาราคาซังไม่จบไม่สิ้น เราลองอธิบายให้เขาฟัง เหมือนที่เราอธิบายให้พี่ฟังสิ คารินให้กำลังใจอีกฝ่าย ก่อนที่จะลุกขึ้น พร้อมกับเอ่ยไปว่า งั้นพี่ไปแล้วนะ ไม่รบกวนเราดีกว่า พักผ่อนเถอะ ก่อนจะเดินไปที่ประตู ลิตาเมื่อเห็นคารินกำลังจะเดินออกไปจากห้อง เธอก็รีบเรียกคารินไว้ คนถูกเรียกหันหน้ามามองอีกฝ่ายอย่างสงสัย และเอ่ยถามไปว่า มีอะไรอีกปะคะ เธอยังคงยืนอยู่ที่หน้าประตู ส่วนลิตายังมีความลังเลที่จะเอ่ยถามสิ่งที่ค้างคาใจเธอมาตลอด เธอไม่สามารถสลัดสิ่งนี้ออกจากหัวได้เลย ท้ายที่สุด เธอก็ตัดสินใจที่จะถามคารินออกไปว่า พี่เคยทำแบบนี้กับทุกคนหรือเปล่า ฉันหมายถึงการจูบน่ะ คารินส่ายหน้าแทนคำตอบ แล้วพี่เคยจูบกับผู้หญิงไหม ลิตายังคงถามต่อ กับผู้หญิงพี่ก็ไม่เคย นี่เป็นจูบแรกของพี่ค่ะ ที่พี่ทำไป พี่ไม่ได้คิดที่จะล้อเล่น หรือว่ากลั่นแกล้งเรานะคะ คารินเอ่ยออกมา พร้อมกับมองจ้องหน้าลิตา เพื่อถ่ายทอดความรู้สึกที่เธอมีต่ออีกฝ่ายให้รับรู้ พี่ขอโทษนะ ที่ทำให้เราโกรธ และรู้สึกไม่ดีกับเรื่องที่เกิดขึ้น หญิงสาวเอ่ยบอกอีกคน ด้วยสีหน้าและแววตาที่แสดงถึงความเสียใจจริงๆ ก่อนที่จะเปิดประตูออกไปจากห้อง เดี๋ยวก่อนสิ ลิตาเอ่ยเรียก พร้อมกับถามออกไปอีกว่า แสดงว่าพี่ชอบทั้งผู้หญิงและผู้ชายอย่างนั้นน่ะหรอ พี่ก็ไม่รู้ พี่ไม่รู้ แล้วที่พี่ทำนี่มันคืออะไร แล้วพี่เคยเดทกับผู้หญิงมาก่อนหรือเปล่า ลิตายังคงยิงคำถามต่อไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะหาคำตอบในสิ่งที่เธอสงสัยอยู่ คนถูกถามส่ายหน้าเบาๆ พร้อมกับน้ำตาคลอเบ้า เธอแสดงออกถึงความเสียใจ และขอโทษในสิ่งที่เธอทำกับลิตาในคืนนั้น แม้แต่ตัวเธอเองก็ยังรู้สึกสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้น ตลอดเวลาที่ผ่านมา เธอไม่เคยคบกับผู้หญิง และไม่เคยทำแบบนั้นกับใครมาก่อนเลย นี่เป็นครั้งแรกที่ความรู้สึกแบบนี้มันเกิดขึ้นกับเธอ เธอพูดไปว่า พี่เคยคบแต่กับผู้ชายเท่านั้นค่ะ พี่ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงดี แม้แต่ตัวพี่เองก็ยังไม่เข้าใจกับความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นกับพี่ได้เลย แต่มีสิ่งหนึ่งที่พี่มั่นใจและแน่ใจ นั่นก็คือพี่อยากรู้จักเราให้มากกว่านี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่พี่มองดูเรา มันทำให้พี่อยากสัมผัส อยากใกล้ชิดกับเรามากขึ้น พี่คิดว่าพี่หลงรักเราเข้าให้แล้วล่ะ เมื่อคารินจากไปแล้ว ลิตาก็ได้แต่นั่งสับสน คิดทบทวนในสิ่งที่คารินบอกกับเธอ หญิงสาวนอนไม่หลับอีกเช่นเคย เพราะสิ่งที่คารินบอกกับเธอ มันยิ่งทำให้เธอรู้สึกสับสนหนักเข้าไปอีก ตอนนี้ทุกอย่างมันรุมเร้าเธอไปหมด กับอดีตแฟนหนุ่ม เธอก็ยังแก้ปัญหาไม่ตก ไหนจะมารับรู้ความรู้สึกของคาริน ที่เพิ่งจะมาสารภาพรักกับเธออีก ยิ่งคิดก็ยิ่งสับสน ปวดหัวไปหมด
Oh, I just feel like We can go on forever. Come on, do me a favor. Stay a little while. Messing up like a deadly falling. When the last fall, you come and pick me up. I owe you like a thousand times.